วงในเราใช้พุทธคุณ
วงในไม่ได้จิตใจเรามีไม่มีเท่าไหร่แบ่งออกไปสิ บาทให้เนี่ยใช้ สี่ส่วน ส่วนหนึ่งทิ้งน้ำ อีกส่วนหนึ่งใช้หนี้เก่า อีกส่วนหนึ่ง ให้อสรพิษ อีกส่วนฝังดินไว้
ส่วนที่ฝังดินนี่
ก็คือเจ้า สร้างอะไรก็อะไรเนี่ย ให้กระสรพิษ นี่เขาพูดถึงเรื่อง เทวดาอะไรใครเป็นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน คนไปตัดไม้ จะตัดไม้ถ้าทุกปีปีนึงเยอะเยอะเยอะ เรียกตัวมาถามก็ตัดเอาไปทำไม มากมาย บอกผมมีกติกาเนี่ยแบ่งมาเป็นสี่ส่วน หนึ่งใช้หนี้เก่าคือบิดามารดา ให้กระสรพิษลูกเมีย
ไม่ลูกเมียเป็นอสรพิษนะฮะหลวงตา
ก็เขาฆ่าเราก็ได้อะไรก็เราก็ได้
เพราะเรารักเขาอ่ะ คนที่เรารักนี่
นี่วางแบบแผนของพระพุทธเจ้า
คนที่เรารักนี่ทำเราได้นะ
นะ
คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยทำเราได้เพราะเราไม่ระวัง
มันได้ทั้งนั้นเขาตัดใจแป๊บเดียวเราจะตาย แต่เรากินข้าวของถึงมือเขา ยาพิษโรยไปหน่อยเราก็ตาย แล้วเราออกแยกแล้วก็ แต่เขาไม่แยกถ้าได้ด่ากันตีกันก็อะไรก็ไม่แยก อะไร เราเราคิดกันมา เราเพื่ออะไรเกิดดีมันจะกินน้ำน้ำ
เทศ น้ำผึ้งหรือน้ำขิงเทศดี
เออ มีมีก็มีสี่อย่าง มีพระเจ้าแผ่นดินไม่เรียกเลย
แล้วมีมีทิ้งน้ำมีให้สองแล้วมีให้
ฝังดิน
หวังไว้ไง
ฝังฝังฝังไว้นี่ก็หมายถึงก็คือก็คือของตัวเอง
สะสมเลย
คือศาสนาเนี่ย
ของต่าง
เออเราฝังไว้
แล้วแล้วอีกอันหนึ่งนะ
อันก็กินเข้าไป
ออกกินเข้าไป
กินเข้าไป
ก็คือใช้เอง
เนี่ยให้เองสี่ส่วน นี่ให้ทองเท่าลูกฟักนี่
ทองเท่าลูกฟัก
ราชาประกาศ แล้วได้เงินมาเนี่ยก็ แบ่งสรรปันส่วนยังไงอะไรอะไรพูดนี่กับแผ่นดินลืมหมดนะ แต่ก่อนนี้มีทนายห้าหอไอ้นายงาม
แล้วพรุ่งนี้ถึงกี่โมง
นั้นกล่าวที่นี่นะเขาก็แสดงเป็นไฟไปเลย
เสาร์อาทิตย์มันไม่แน่ มันไม่เหมือนธรรมดา นี่คือก็เลยกะว่า ยังไม่กลับมา
จะรู้ว่าจะเขาคนอื่นเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อพรุ่งนี้ก็พักนะ
ตรงนี้
ไม่เคยพักนะพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้พัก
ก็เดี๋ยวจำไว้หน่อยติดติดคุก
ไม่ กลับเย็นเลยไม่ได้
ก็เถียงกันที่ที่นี่ก็ทรพิษนี่ อ้าวก็คนบ้านเดียวกันจะไม่ฆ่ากัน นะ จะไว้ใจได้เหรอเออ
คนบ้านเดียวน่ากลัวคนนอกบ้านเพราะคนบ้านเดียวนี่เราไว้ใจมาก ทุกสิ่งทุกอย่างรู้หมด
ก็เขาอาจแยกแยกได้ เราเห็นเราแก่ ฆ่ามันแค่นั้นเอาใหม่ขึ้น
เอามรดก
เอาใหม่ขึ้น
อ๋อ
เนี่ย นี่
คนจีน
มีเมียพูดถึงเรื่องเมียเขาคิด
พูดถึงเรื่องเมียงั้นก็โชคดีนะที่ได้เมียงี้ไม่เคยคิดฆ่าผัวเลย
คือแล้ว เอ้ยอย่างก็มีเยอะแยะเลย คนดีๆตายทั้งหมดเรื่องเยอะเลย
คนดีๆตายทั้งหมด
อ้าวรุ่นก่อนไม่มีนี่นะ เอาทางไหนนะมีทั้งนั้น นี่ประเทศทุกอย่าง
อย่างหลวงปู่บางที อย่าง เราทำอะไรไปก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะทำแบบสังกตายอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ทำทำเนี่ยทำถึงที่สุดเลย เพราะว่ามีจุดมุ่งหมายว่าทำเพื่ออะไรแต่บางทีไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องทำ
ไม่ทำได้ก็ไม่มีกิน
ใช่
เรื่องของนั้น
มัน อยากหาความสุขที่แท้จริงหลวงปู่ความสุขที่แท้จริง
มันไม่ไม่มีอะแท้แท้จริง
ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่ชื่อเสียงนะ
อืมไม่ไม่แท้หาไม่ได้
และอะไรอะคะ
นะ
ถึงจะกำหนดเราได้ว่า
แท้ ธรรมะธรรมะ มีอย่างเดียวเท่านั้น ถึงสมาธิปัญญาทำเราได้แล้วก็มันก็ เย็น
ศีลได้ค่ะ
ทำไม่ได้ยังไม่ครบ
สมาธิบางอย่างยังไม่ได้เพราะว่าต้องทำงานงานที่ทำนี่
นี่แหละศีลสมาธิปัญญา
งานที่ทำนี่ใหญ่
ได้ศีลอย่างเดียวสมาธิยังไม่ได้ปัญญายังไม่เกิด
ปัญญามีค่ะ
สมาธินี่คืออะไรนี่ สมาธิ
ก็จิตมั่นไงนะ
สมาธิถ้าจิตมั่นแล้วก็อู้ก็มีจิตแต่ไม่ครบทุกมั่น
เออไม่มา
มั่นอันนู้นมั่งไม่มั่นอันนี้มั่ง
นั่นสิ
ก็มี ก็เรียกว่ามีสมาธิแต่ไม่ทุกอย่าง
นี่มันทำสมาธิรวมๆสมาธิของพระพุทธเจ้ามันเนี่ยศีลสมาธิมันแจ๋ว ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
คืออย่างเมื่อก่อนเนี้ยก็ไม่มีใครเลยพระจนกระทั่งมาเจอหลวงปู่ดู แล้วก็หลวงปู่ก็มาเล่าเรื่องหลวงพ่อจันดีให้ฟังหลวงปู่ก็บอกอย่าไปประมาทท่านนะอะไรเนี่ยแล้วก็กลับไปเหมือนกับมีท่านองค์จริงๆแล้วอู้เป็นคน อ่ะเป็นคนมั่นใจไม่ชอบเขาเรียกอะไร
ไขมัน
ทาสสองเจ้าบ่าวสองนายอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ชอบศิษย์หลายอาจารย์ก็ไม่ชอบไม่ได้เป็นคนชอบอย่างนั้น นี่
ถ้าด็อกเตอร์มาจะฟ้อง
<laughs> ฟ้องเถอะ ฟ้องเถอะเป็นคนไม่ชอบจริงๆค่ะอย่างแบบว่าที่กลับไปรับยอมรับว่าถ้าท่านมีอะไรล่วงรู้ก็ให้ท่านรู้ไปเถอะเพราะว่าบางทีเนี่ยขัดกับความรู้สึกเราแต่ว่าโอเคเราตั้งใจจะทำบุญแล้วก็ช่วยหรือว่าคิดจะทำอะไรเพราะสงสารท่าน
เอาแล้วใช้ได้แล้ว มีดีก็อย่างนั้นก็พอที่ว่าไอ้ของไม่ดีมันตามมาข้างหลังแล้วก็ปัดทิ้งไป มันเป็นคุณฝอย
คือมั่นใจนะคะ
อืม
มั่นใจในในสิ่งที่เราเจอมั่นใจในสิ่งที่เราเห็นก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อสิ่งที่เรายึดเราเหนี่ยวเรายังปฏิบัติไม่ได้ดีเลยแล้วไปหาอย่างอื่นเข้ามาอีกทำไมความรู้สึกเป็น
เราใช้ได้ โอเคเอโอ ใช้ได้โอเคอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวนี้ฉันเก่ง เก่งภาษา
ไม่จดนะครับ
เออเจอ
ของจริงมีที่พระ มันจะใครละนานจิตมันละละหมด กายวาจาใจมันจิตอย่างพ่อเกษม
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยพอรู้ว่า เพราะ ท่านไม่ได้หยิบนะคะไม่รู้ใครหยิบมาลองนอนกูจะร้องไห้เลย
นี่ลองนอนแต่ว่าใครอยู่วางล่างอยู่เอ้ยแต่ไม่รู้
ใครหยิบมาไม่รู้คนนี้เป็นคนออกก็ยอมรับสิ
ก็รับแล้วอยากพูดยังไงในรถ
ไม่พูดว่าพี่เองก็จบ
เออนี่หู หูอื้อตั้งแต่เมื่อเช้า
พอมา
กิเลสเยอะ โลภะจัด
โลภะนี่สามีสร้างหลวงปู่อู๊ดไม่มีเลย
โอ้จัดแรง
เอาใช้ได้ รับเขารับแล้วหมดเรื่องกันโอ้โหสิเอาอีกทีตังอีกตังเอา
เขารับโอโหสิอ่าโอโหสิ
เอาหมดเรื่องกัน
เพราะว่าอุดหยิบอุดหยิบมาเลยเนี่ยใส่รถไปด้วยเพราะอุดเป็นทุกข์ไม่สบายใจ
มีแต่คนจะขอจะจีวรผ้าไม่ได้ยาปัตนา
ให้ใครกินริ้วไปสิ
นี่ เห็นต่ำนะใครจะรู้
เยอะขอถึงได้ได้ไหมคะ ได้ ไม่ต้องใหญ่ถึงเยอะไม่ได้ เอาตรงนี้
ได้ก็แล้วแต่คนหลวงปู่ก็ดูเองคนที่เคารพบูชาจริงๆก็มีกำลังใจ อย่างน้อยๆก็ได้ยึดมั่นในพุทธศาสนาคนเอาไปเห็นปฏิบัติเกิดอะไรขึ้นมายิ่งทำให้เลื่อมใสมาก ยิ่งทำให้ยึดถือมาก แต่สามีว่าหลงเขาบอกอู๊ดนั่นหลงแล้วไม่ได้นับถืออย่างเดียวหลง
เนี่ยหลงไปลำถือตรงนั้นมันนับถือมากไปมันก็หลงมันก็หลง
หาว่าหลง
ให้ใช้ได้
คือหลวงปู่อะไรก็ตามที่เราเห็นกับตัวเราเราสามารถพูดได้ไม่ใช่มีใครเขาเล่าว่า
เออ
นึกว่าเราเห็นแล้วเราเจอแล้วเราไม่ยึดถือสิ่งที่เราเห็นแล้วเจอมายึดถือหรือว่ายึดมั่นเนี่ยว่าโง่เต็มที คือใครจะพูดยังไงก็เบนใจอุไม่ได้อุก็เป็นคน
นี่ที่นี่เขาหัดกันนะมีเขาทำเป็นทุกอย่างทุกอย่าง แต่เย็นเขาอดที่หิ้วขวดไม่ได้
โอ้จะไม่เคยเลยฮะ ในชีวิตนี้
ไม่ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่พูดให้ฟังตัวอย่าง
เข้าใจค่ะ
นี่นี่มีแถววันนี้ นั่นแหละเขาก็บอกพวกเขาเอ๊ะ
ปฏิบัติต่อไปเย็นๆ
ก็บอกเอ๊ะไปดีอ่ะกูมันมันนี่มันหิ้วขวดด้วยด้วย ว่า
แต่อู๊ดนี่ทาง เอ่อบริทางทานนะคะทานบารมีศีล แต่ทางปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติคือที่อุทำอยู่เนี่ยก็ปฏิบัติแบบศีลห้าเมื่อมีเวลาก็เจริญภาวนาแต่ส่วนมากภาวนามากกว่านั่งสมาธิ เพราะนั่งสมาธิแล้วกลัวจ๊ะเอ๋บางทีมีความรู้สึกจะจ๊ะเอ๋
เอ๊ะอะไรล่ะ
จะจ๊ะเอ๋ใครในในที่นั่งอะสิ
อืมอะไรจะมีมา ที่มาเราก็ได้บุญมาก
นะคะ
พ่อเกษมมันยังเจอนี่มันจะเอ๋ ให้ดูข้ามถึงสว่าง
อ๋อ
หลวงปู่คะหนูไม่เคยนั่งนั่งเห็นสมเด็จแล้วเมื่อกี้นั่งเมื่อกลางวันเนี่ยในถ้วยชา นั่งไปเห็นสมเด็จแล้วก็เห็นแล้วเห็นในหลวง
เอาก็ดีแล้ว กำลังรวมแล้ว รวมคน
จะมีอะไรอะฮะถึงได้กำลังรวมพล ที่จะไปเป็นพระศรีอริยเมตไตรหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่รวมรวมรวมมาทั้งหมดคณะจะอันในคณะจะได้จะเดินขึ้น ไม่จะมารวมเอาคนเดียวหรอก ถวายเข้าพระบูชาพระอะไรพระเนี่ยรวมทุกอย่างทุกอย่าง เผื่อแผ่ถึงคนอื่น
อ๋อเรื่องเผื่อแผ่เผื่อแผ่ฮะ
น่าก็เผื่อแผ่เผื่อแผ่ที่มันต้องว่ากันไปหมดยังจงว่านี่ เราให้นิดๆหน่อยๆได้เลย
อยาก ยังใส่บาตรรู้ที่ส่วนกุศลก็บอกหมดนะคะ
อันนั้นมันใส่บาตรไอ้นี่เขาปฏิบัติกัน
อืม
ขอความปฏิบัติให้เจริญขึ้น พอแกตาเห็นแล้วก็ทำเจ็ดวันก็จะนึกถึงค่าเจ็ดวันแล้วก็ไม่ไปแล้วกลับมาด่า
ถ้าตายใช่ไหม
ไม่ตายแล้วเป็นเป็นเนี่ยอย่าไปหัวเราะ
ทำปฏิบัติเจ็ดวันใช่ไหมคะถ้าไม่ไปท่านเหมือนตา
เดี๋ยว อืม อ่า
เอาคนนี้แทนได้ไหม
ไม่ได้
ภารกิจรู้เยอะ
นั่นพูดอย่างเดียว
ไม่หลวงปู่อูสี่บริษัทงานเยอะมากคนเดียว
เฮ้ยคนเดียวแบ่งได้แล้ว
นอนยังไม่ค่อยมีเวลานอนเลยใส่บาตรตอนนี้เช้าๆก็สั่งเด็กให้เป็นคนใส่ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างหลวงปู่นี่ไม่จ้างไม่ให้ใครมาเยี่ยมแทนมาเอง อย่างอื่นส่วนมากให้ไปแทนหมด
หลวงปู่ให้ที่หนูสงสัยคือปกติเนี่ยหนูจะเห็นแต่ในหลวงไม่เคยเห็นสมเด็จเลยเพิ่งเห็นคู่กันแล้วหนูก็ไม่ได้นึกถึงสมเด็จเลย มันทำไมเป็นค่ะ
โอ้เกิดเองพ่อเกษมยังก็ติดไปก็ จะพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อเช็คดินี่ได้ไม่จริงก็ด่าแม่เลย
รู้ไม่กล้าด่าท้าจังเลยตั้งแต่วันแรกอะมันใครก็จะกล้าด่าคนที่มานี่มันได้คิดมาด่าฉันนะ
ไม่ใช่ให้ด่า
ท้าอย่างอื่นสิ
เนอะ
ท้าอย่างอื่นสิ
หาอย่างอื่นไงก็ให้
ไม่รู้เหรอ
ให้ดูแกจะได้หมดตัวสงสัย ไอ้ที่ให้ดูนี่นะ
ไม่สงสัยอะไรหรอกหลวงปู่แต่ว่า สงที่หลวงปู่พูดเลยนี่เชื่อหมด
ไม่แน่เองยัง ผิวผิวเดินผิวผิวเนี่ยตามเราหนุนนั่งยอมมั่งอย่าให้เราล้มอย่าให้ได้
ไม่
องค์ไหนท่านมาทางนั้นเราทำเป็นแล้วก็
อ๋อ
ไอ้ไอ้ที่ไม่เห็นนี่แสดงว่าทำไม่เป็นใช่ไหม
อ้าวเราจับองค์พระไม่ได้
ผมไม่เคย
เด็กอายุห้าขวบยังจับได้
คือหลวงปู่เดี๋ยวนี้นะคะพอตั้งจิตอธิษฐานหลับตานี่อย่าง เพียงแค่นึกทำไมแม้กระทั่งหน้าหลวงปู่หรือหน้าองค์ไหนถ้าอยากจะนึกแบบชัดมากเนี่ย
นั่นแหละทำหนักเข้าดีมากขึ้น เราจะได้ของ
เนี่ยบางทีเนี่ยองค์นั้นนึกนี่ชัดเลยนะคะ
นั่นแหละ ของดีแหละแกเจอแล้วแกไม่เอามากๆแกกินนิดเดียวมันก็ได้นิดเดียว
กินนิดเดียวก็อิ่มเราคนมักน้อย
มักน้อยอะไรมันก็ไม่พอที่ขนเสบียงไม่พอไปก็หลังบอกอย่าไปขอเขาเขาไม่ให้นะ ไอ้ภาวนาอย่างหนึ่งทำสมาธิใจสาธยายมันคนละอย่าง
คนละอย่าง
เออ การสาธยายสาธยายไปตลอด จบพระไตรปิฎก สวดทุกวัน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 
ค่ะ ฮะ
ตลอด เจอพระอรหันต์เจ็ดองค์ มีครั้งพุทธกาลมีพุทธเจ้า ชื่อว่าโพธิยะ
ฮะ
โพธิยะท่านนั่นเจอแล้วท่านเป็นอาจารย์สอน พระธรรมะทั้งนั้นด้วย ไอ้นั่นนะเข้าท่านก็ นั่นวันหนึ่งก็ เวลามันใกล้จะดี ก็มาก็จะมาในวัดนี้มาก็ต้องมาผ่าน พุทธเจ้าก่อน ก็ต้องไปคำนบก่อน แล้วท่าน พุทธเจ้าทักว่าไง ชื่อโพธิยะท่านไม่เรียกโพธิยะ อาจารย์ไวรานเปล่ามาหรือไง
อาจารย์เวลาป่า
เปล่าไม่มีอะไรเลย
อาจารย์ใบลานเปล่า
ได้ยินได้ยินแหมหูดีจัง
แล้วทีนี้ก็ ไป กลับไปคุยกับพวกแล้วอะไรได้เย็นๆก็จะกลับก็ไปลาอีกกลับ อาจารย์เวลานเปล่ากลับนี้ ว่างั้นท่านก็ติดใจท่านที่ท่านทัก เฮ้เราเป็นท่านอาจารย์สอน ธรรมะตั้งแปดหมู่ เป็นอาจารย์สอนเขาแต่ตัวไม่ได้ จำได้เจอพระมหาพุทธเจ้าสี่สามองค์ ไม่ได้ปฏิบัติ
คือได้แต่สอนแต่ไม่ได้ปฏิบัติ
สอนได้แบบแผนได้หมดที่สอนสอนอ่ะ
แต่ไม่ได้ปฏิบัติเอง
พระเป็นอรหันต์ได้หมดมึงน้องอ่ะ นี่ว่าไง ท่านได้พระ พระก็มาเอ ก็กลับไปถึงที่อยู่ ที่อยู่ก็เดี๋ยวก็พระองค์นั่นมาหาเดี๋ยวนี้องค์มานั่นมาหา ผมลาไปป่าสัก ครึ่งเดือนเดือนเดือนหนึ่งสามสิบรูปไป ออกเรือไปเอาลาไปเอาไปไปไป หมู่ที่สองมาลาอีก แล้วก็มาลาอีก สามครั้ง เอ๊ะไปมั่งแต่ว่าเราคงมีอะไรดีในป่า แล้วก็ใจโลกโลกนะ ก็ยังไปปฏิบัติในป่ามันเงียบ ภัยอันตรายมีรอบตัว นี่ไปถึงก็ ตอนหลังไปก็ พระหมู่หลังไม่ต้องไปเจอก่อน ที่ไปอ่ะ ก็ไปไล่กันไปไงไปเจอองค์หมู่นี่ นี่ท่านบอกเอ้าผมจะมาขอเนี่ยอะไรอะไร อ้าวอาจารย์สอนผมมาผมก็มาทำตามแบบอาจารย์ มนต์อาจารย์ไปข้างหน้า ก็ไปไปหาหมู่ที่สอง มีหมู่หมู่สามหมู่ที่ไปเจอ หมู่ที่สามสอง ก็ไปอีกไปขอที่เขาเรียนเขาอยู่ เขาก็บอกอย่างนั้นนี่ แล้วก็ไปหมู่ที่หนึ่งที่นั่น ที่หนึ่งก็ไปขอเรียนอีก ก็ผมเอาจากอาจารย์มาแล้วอาจารย์ให้ทำผมทำงั้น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 ก็ แต่ท่านรู้เคล็ดลับมันนั่นยังไม่มีคู่ปรับ หมดเรื่อง ให้ไปต่อไปอีก ไปเจอโมคคัลลาสารีบุตร อีกสององค์นั่นก็เอานั่นแต่ฐานเนี่ย ในกลุ่มนั่นมีพระห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยอย่างนั้น ก็ มวลอาจารย์ไปต่อ นั่นนักเข้าไป ก็ไปเจอสมณเณรคนหนึ่ง นั่งเย็บผ้าอยู่กลางหอสมุด ผ้าขาดนั่งทางขาทางแข้ง อายุ แปดขวบเก้าขวบ ปีครึ่งหรืออะไรจะนำน้ำ
<laughs> น้ำผึ้งขิงไอ้ที่เลอเมื่อกี้ไง
ก็ไปหาเนนเนนว่าเอ้าเนน ขอผมเรียนในนี่ทั้งหน่อยเถอะ ท่านเชื่อผมไหมเอางั้นขึงขังอย่างเนนดุเนี่ย ท่านไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่ท่านเป็นพระอรหันต์ เชื่อผมก็เล่าเอาเชื่อที่เอาเชื่อเอาท่านไปลุยโคลนโน่น ให้ไปลุยโคลน พอผ้าที่บงสุ่ม กลับกลับมาได้ ยอมแล้ว ล้างขาล้างแข้งดูมาบอก
เนนใช่ไหม
เนเนนบอก บอกให้ท่านก็ทำได้ทำทุกวัน ท่านก็มาบอกเอ้ายืนนะ ท่านก็สมมติว่ามีจอมปลวกอยู่เนี่ย จอมปลวกอยู่เกาะกลุ่มมัน ท่านก็หมายว่าตัวของท่านนั่นตัวพระองค์นั้น
อ่ะ
มีเหี้ยวิ่งเข้าออกห้ารู
ตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองหายใจเข้าหายใจออกหูได้ยินตาจมูกอะไรอะไรไล่ไปไล่มา บอก
อ๋อ
แล้วท่านก็บอกว่างั้น พอบอกว่าไอ้ดูเงิน สมมติไม่ออกเลย บอกให้ไปปิดไอ้ห้ารูแค่จับเหี้ยในมโน
เฮียในมโนเฮียในหมดนมโน
คือจับเหี้ยอยู่ในใจ นี่คือใจ ครับครับเขาบอกงั้นปุ๊บปุ๊บสำเร็จในอรหันต์เลย
อื
เดี๋ยวนั่น
ม
นั่นครูปราบ พูดแล้วเชื่อเลย